นะทุกคน <coughs> อันนี้ก็ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะ ดูหน้ามันควายแคะ ตัวอันนี้โตเต็มที่แล้วนะ มีน้ำตาว่าให้
เนาะ
สุขภาพดีเยอะ อันนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าอัตโนมัติ
มันกินหญ้าตลอดเลย
ไม่ต้องใส่น้ำมันยาก เออ ปั๊บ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  ดูขาใส่ กำไลขาด้วย มงกุฎขาด้วย พาไปดูของตัวใหญ่ๆดีกว่าปะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กระทิงตัวใหญ่ๆนู่นเขาขี่อยู่นู่น ดูโหนกคอมัน เหยียบขี้มัน หล่อ แต่หน้ามันดำหล่อนะ หน้ามันหล่อ ปลาเข้า อันนี้ตัวใหญ่มาก ไป อันนี้หัวใหญ่นะ ฉีก
กินน้ำ
ระวังขา ระวังเขา <coughs> อันนี้หัวใหญ่
หัวใหญ่เท้าใหญ่
ขอกำลังถ่ายรูปปะไปเบิ้งควายเผือก ขามัน ผมอยู่ที่พิทักษ์หมู่บ้าน เดี๋ยว เอา
เราก็ไปขึ้นได้เนี่ย
ได้